สวัสดีครับ อโณทัยพาเที่ยวพาท่านมา เที่ยวผาเก็บตะวันนะครับ ต่อจากวัดปูไผ่เมื่อกี้นะครับ <coughs> นี่ครับรถที่เขาขึ้นมา สร้างที่นี่นะครับทำถนน พาเที่ยว เป็นที่ให้พักแรมนะครับ กางเต็นท์นอนได้นะครับที่นี่ครับ กว้างใหญ่มาก นี่คือจุดที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งครับ ไฮไลท์นะครับตรงนี้ เป็นผานะครับ สวยลูกตาเลยครับ นี่ครับชื่อสถานที่นะครับ ผาเก็บตะวันนะครับ จะขึ้นไปบนข้างบนครับ ตรงนี้คือที่ นั่งได้นะครับตรงนี้ โอ้ แต่เราจะ ตากแดดไปหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ร้อนแดด นี่ครับฝนไม่ตก ฝนตกแล้วยุ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชม ที่กางเต็นท์ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวครับ แม่นมาวัดละกะบ่ได้ใจนะ วันแห่ลงทางและดักใจนางไว้บ่ได้ ที่นี่ มีสัตว์ป่านะครับเพราะเป็นเขา สูงนะครับเป็นหน้าผานะครับ สัตว์ป่าจะไม่มีนะครับที่นี่ ส่วนมาก เขาจะให้ คนมากางเต็นท์พักอาศัยนอนกันครับ ค้างแรมครับ <coughs> ชมเดือนชมตะวันครับ ไปดูรอบๆครับ สวยงามนะครับที่นี่ครับ สำหรับผมก็บอกว่าสวยงามครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบ ภูเขาก็บอกไม่สวยงามครับ ชอบ เมืองก็บอกว่าโอ้ ไม่รู้พี่เข้ามาทำไมครับ นี่ครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำโอ้เยอะครับ ห้องน้ำสามหลังนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวก็ประมาณร้อยสองร้อยได้ครับ ส่วนมาก ผู้ชายไม่ค่อยเข้าห้องน้ำกันหรอกครับ ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง ลำบาก ไหนครับห้องน้ำ มานะครับ กว้างไกลมากครับที่นี่เป็น ชื่อจริงๆเขาคืออุทยาน แห่งชาติทับลานนะครับ มรดกโลกนะครับที่นี่ครับ ติดกับเขาใหญ่ครับ นี่จะเป็นอันเดียวกันก็ได้นะครับ อยู่ฝั่งภาคตะวันออกครับ นครนายกปราจีน นครราชสีมา โอ้ มีเหล้าขาวนะครับ คอเหล้า มี ทุกประเภทครับ นะครับ มีสแตมป์อยู่นะครับ ไม่ค่อยขวดเบียร์แน่ๆครับเนี่ย หมอนใบเก่าใบนี้ อ้ายต้องขอโทษที ที่มันมีหอยน้ำตา โอ้ เขียนเข้ามาชมคลิปกันเยอะๆนะครับ ผู้ทำคลิปก็เสียงดีนะครับ จะน่าโหดหน่อยนะครับ แต่ก็รักธรรมชาติ ชอบท่องเที่ยวกับธรรมชาตินะครับ ไปกับภูผา ชีวิตเราคือ ภูเขา ภูเขาคือเรา เราคือภูเขาครับ มีเสียงนกด้วยนะครับ เสียงนกร้องด้วยนะครับที่นี่ครับ ตรงนี้ไม่รู้ฝั่งไหนนะครับ ฝั่งนี้ เขตจังหวัดอะไรก็ไม่รู้ ใหญ่ไพศาลมากนะครับ แต่ภูเขาครับ บ้านคนก็เหมือน ชนเผ่าครับ ดูเป็นเป็นกระยอมกระแยมนะครับ สวยงามครับ ไม่ต้องไปประเทศลงประเทศลาวเหมือนเขาหรอกครับ เที่ยวประเทศไทยก็พอแล้ว ไปชงเชียงตุงเชียงตึงไม่ต้องครับ นี่ครับ มานี่ครับ โคราชเนี่ยครับ นครราชสีมาเนี่ย เที่ยวยังไงก็ไม่หมดนะครับ ขี่น้ำมันหมดจะ สิบถังแล้ว รถห้าพันกิโลแล้ว รถมอไซค์ ยังไม่ทั่วหมดเลยครับ <coughs> นี่ครับ ลานกลางเต็นท์นะครับที่นี่ครับ อันตราย ป่าฝ่าดงมากไม่ได้นะครับ เพราะเรายังไม่รู้ ว่ามันมีสัตว์ป่าอะไรบ้างนะครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ สัตว์ป่าก็ น่าจะมีครับ อันตรายสุดก็ คงจะหนีไม่พ้นพวกงูครับ งูเยอะ นี่ครับ ห้องน้ำฝั่งนี้ห้องน้ำ สามหลังนะครับ ห้องน้ำ มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยครับตรงนี้ครับ เขียนว่าผาเก็บตะวันครับ คือความโล่งนะครับ ที่จะ วันนี้เป็นวัน ทำงานนะครับ คนไม่ค่อยมีมากางเต็นท์ครับ น่าจะเป็นวันหยุด แล้วก็มันหมดฤดูกางเต็นท์หรือยังไงเขาไม่รู้ ต้องมี หนาวหน่อย นี่มานั่งใต้ร่มไม้นะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆครับ ครับ ถ้าใครเครียดอย่ามานะครับ อันตรายครับเพราะเป็นหน้าผานะครับวิ่งลงไปก็เรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามครับ โอ้มีนกด้วยนะครับ พามาดูแต่นกนะครับ เพราะเราไม่รู้จะพาท่านไปที่ไหน เพราะเราก็เลยต้องมาพามาดูนก ดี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  จุดลูกของลูกตาเลยครับโอ้ น่าจะเป็นฝั่งนครราชสีมาครับฝั่งโคราชนะครับฝั่ง ฝั่งนี้ไม่รู้ที่ไหนครับเนี่ย ไม่ได้เปิดแผนที่ดูนะครับ โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ ป่ายังแดงๆอยู่นะครับเพราะฝนเพิ่งตกครับ ฝนทิ้งช่วงไปหลายวันนะครับ ให้ดูหมู่บ้านข้างล่างครับ หลังสีฟ้า สีเขียวครับ หลังคาบ้านคนนะครับ สวยงามมากนะครับ ใครเครียดๆอย่ามานะครับ อันตรายครับ คราวนี้มีการซ่อมบำรุงนะครับ เรามา คราวที่แล้วเขายัง ปล่อยให้มันพังครับ ล้างเหมือน ให้เป็น ที่นกอยู่ครับ ทีนี้เขาซ่อมบำรุงใหม่ครับกำลังทำนะครับ ช่างกำลัง จะเทปูนใหม่ทาสีใหม่แล้วครับ ข้างหลังนี้ครับ ไฮไลท์ที่นี่ก็มีแค่นี้นะครับ นะครับ ตรงนั้นจะเป็นที่เขายืนถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนั้นครับ นี่คือไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ครับตรงนี้ครับ ตรงที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ เราจะพามาดู ร้อนครับ ต้องมาแต่เช้านะครับ ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว มีที่ยิงหนังสติ๊กด้วยครับแต่หนังสติ๊กหลุดหายไป อยู่ครับข้างล่าง เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับอีกคลิปนี้เราพามาชมอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ที่ติดกันนะครับ ตรงนี้ก็ที่เขาให้ ขึ้นดูสัตว์ป่าได้นะครับ โอ้แต่เราไม่กล้าขึ้นครับกลัวมันหักครับ เราเคยนั่งอยู่ข้างล่างนั่งพักอยู่ใต้ ก้อนหินข้างล่าง อากาศลื่นลมดีครับ ลมพัดเย็นสบายครับ ต้อง มันมีเมฆครับวันนี้ ฝนน่าจะไม่ตกนะครับหวังว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ฝั่งที่เราจะไปเริ่ม มีเมฆเกาะกลุ่มแล้วครับเราต้องรีบกลับก่อนนะครับ ครับเราจะร่วมกันในคลิปเดียวกันนะครับ อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับผาเก็บตะวัน ครับ สวัสดีครับ